ที่แล้วได้ดีมากๆค่ะผลผลิตนี่ค่ะหกวันนะคะหกวัน เลาะ ไหว เดินเลาะหัวคะนาค่ะผลเขาก็ยัง งอกโตขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ อันนี้นาแข่งขางค่ะนาคุณปู่เนาะเนาะ อากาศดีมากๆค่ะลมชิวๆเลยค่ะ มาดูไทยไรไทยนาก่อนแป๊บนึงค่ะจะได้ก็ลืมค่ะ เนี่ยจะให้มาดูไทยนา มีเพื่อนๆบ้านมาปลูกผักเนาะเนาะ นี่ค่ะ เลาะ ไหว เดินเลาะหัวคะนาค่ะ เลาะ ไหว เดินเลาะหัวคะนาค่ะ เลาะ ไหว เดินเลาะหัวคะนาค่ะ พอได้อยู่นะคะ มองไปนู่นจะเห็นเป็นเขียวๆเนาะค่ะเนาะ นู่นทางนู่นจะเขียวดี ต้นกล้าเขาสูงได้ขนาดนี้แล้วหกวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพรึบประมาณสัก ข้อมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะเป็นต้นยูคา ต้นยูคานี่ตัดออกไปเลยเนาะใช้ยาป้ายแล้วแต่อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้ไม่ได้สองข้อมือสองข้อมืออันนี้ก็เกือบข้อมือแล้วค่ะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ครึ่งฝ่ามือแล้วค่ะ อันนี้หกวันตั้งแต่ที่เราหว่านมานับนับมาเนาะตั้งแต่อันนี้นายเด็ดเนาะ นาโนงค่ะอันนี้นายเด็ดนาโนง นาโนงแกงหรือว่านาไม่ท่วมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวนา เวลาจะทำแต่ละที่ก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศดา ทบจังหวะ เขาเนาะข้างๆเนี่ยเขาก็งอกเร็วค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ จะมองดูไกลๆยังจะมองเห็นว่าปีที่แล้วได้ดีมากๆค่ะผลผลิตนี่ค่ะหกวันนะคะ หกวัน อันนี้นายเด็ดเนาะ นาโนงค่ะอันนี้นายเด็ดนาโนง นาโนงค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งค่ะบ๊ายบายค่ะ เขาเนาะข้างๆเนี่ยเขาก็งอกเร็วค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ จะมองดูไกลๆยังจะมองเห็นว่าคา ที่เขา สูงเร็วใหญ่เลยนะเขาจะไม่เบียดกันเนาะเขาจะได้แตกโกได้ค่ะ สองข้อมือสองข้อมืออันนี้ก็เกือบข้อมือแล้วค่ะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ครึ่งฝ่ามือแล้วค่ะ อันนี้หกวันตั้งแต่ที่เราหว่านมานับนับมาเนาะตั้งแต่ เราขุดตรงเนี้ยให้น้ำมันไหลผ่านมาเนาะ ก็ให้เขาปลูกไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะคะ จะเป็นต้นยูคา ต้นยูคานี่ตัดออกไปเลยเนาะใช้ยาป้ายแล้วแต่อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้ไม่ได้ ก็จะมีเสียงคนเคาะกระมังเคาะขุถังเนาะค่ะเนาะอะไรนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่นกวันฝนเขาก็ยัง งอกโตขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ นี่นะแข่งขาค่ะนาคุณปู่เนาะค่ะเนาะ ต้นกล้าเขาสูงได้ขนาดนี้แล้วหกวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพรึบประมาณสัก ข้อมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเสียงคน เคาะกระมังเคาะขุถังเนาะค่ะเนาะอะไรนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่นกวัน ก็จะมีเสียงคน เคาะกระมังเคาะขุถังเนาะค่ะเนาะอะไรนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่นกวัน พอได้อยู่นะคะ มองไปนู่นจะเห็นเป็นเขียวๆเนาะค่ะเนาะ นู่นทางนู้นจะเขียวดี น้องทำไม่ไหวแล้วน้องก็ให้ทำค่ะ เป็นพื้นที่เจ็ดไร่เนาะค่ะเนาะ ก็ได้เขาเยอะอยู่นะคะ ถ้าว่าไม่เล็กสองข้อมือสองข้อมืออันนี้ก็เกือบข้อมือแล้วค่ะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ครึ่งฝ่ามือแล้วค่ะ อันนี้หกวันตั้งแต่ที่เราหว่านมานับนับมาเนาะตั้งแต่เขาขอพื้นที่ตรงนี้ปลูกผักซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเราเราเรา เขาเนาะข้างๆเนี่ยเขาก็งอกเร็วค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ จะมองดูไกลๆยังจะมองเห็นว่า ก็จะมีเสียงคนเคาะกระมังเคาะขุถังเนาะค่ะเนาะอะไรนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่นกวัน ก็จะมีเสียงคน เคาะกระมังเคาะขุถังเนาะค่ะเนาะอะไรนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่นกวันฝนเขาก็ยัง งอกโตขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ อันนี้นะแข่งขาค่ะนาคุณปู่เนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วได้ดีมากๆค่ะผลผลิตนี่ค่ะหกวันนะคะ หกวันค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับ ผู้สนับสนุนนะคะ ดีเขาก็ดีไป ก็จังว่าไม่ได้ก็แรงก็น้ำท่วมก็ต้อง ยอมรับกับสภาพเนาะค่ะเนาะ แต่วัน จันทร์ที่แล้วเนาะ เวลาหกวันค่ะไม่ถึงอาทิตย์เลยเพราะว่าวันอาทิตย์จำได้ว่าอาทิตย์นี้ ซื้อยามาให้เขาคลุมคลุมต้นกล้าเขาสูงได้ขนาดนี้แล้วหกวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพรึบประมาณสัก ข้อมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติลมเย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะน้องเพื่อนๆค่ะ ดีเขาก็ดีไป เขาจังว่าไม่ได้ก็แรงก็น้ำท่วมก็ต้อง ยอมรับกับสภาพเนาะเนาะ แต่ ดีเขาก็ดีไป เขาจังว่าไม่ได้ก็แรงก็น้ำท่วมก็ต้อง ยอมรับกับสภาพเนาะเนาะ แต่ เขาขอพื้นที่ตรงนี้ปลูกผักซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเราเราเราแต่วัน จันทร์ที่แล้วเนาะ เวลาหกวันค่ะไม่ถึงอาทิตย์เลยเพราะว่าวันอาทิตย์จำได้ว่าที่นี่ ซื้อยามาให้เขาคลุมคลุม เราขุดตรงเนี้ยให้น้ำมันไหลผ่านมาเนาะ ก็ให้เขาปลูกไปค่ะ ค่ะสำหรับที่นี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับ ผู้สนับสนุนนะคะ ที่เขา สูงเร็วใหญ่เลยนะเขาจะไม่เบียดกันเนาะเขาจะได้แตกโกได้ค่ะ เขาขอพื้นที่ตรงนี้ปลูกผักซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเราเราเราแจ้งหรือว่าน้ำไม่ท่วมเนาะเนาะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวนา เวลาจะทำแต่ละที่ก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศดา จบจังหวะค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับ ผู้สนับสนุนนะคะ จะเป็นต้นยูคา ต้นยูคานี่ตัดออกไปเลยเนาะใช้ยาป้ายแล้วแต่อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้ไม่ได้นกอ่ะจะมากินข้าวที่เขาเพิ่งหว่านก็มี ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา แค่นี้ก่อนนะคะ จะเป็นต้นยูคา ต้นยูคานี่ตัดออกไปเลยเนาะใช้ยาป้ายแล้วแต่อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ อันนี้ไม่ได้ต้นกล้าเขาสูงได้ขนาดนี้แล้วหกวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพรึบประมาณสัก ข้อมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปีที่แล้วได้ดีมากๆค่ะผลผลิตนี่ค่ะหกวันนะคะ หกวันอ่า ที่เขา สูงเร็วใหญ่เลยนะเขาจะไม่เบียดกันเนาะเขาจะได้แตกโกได้ค่ะ เขียวนะคะมาใกล้ๆก็จะไม่เห็นค่ะแต่งอกขนาดนี้กำลังดีเพราะว่า เวลาฝนเขาก็ยัง งอกโตขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ อันนี้นะแข่งขาค่ะนะคุณปู่เนาะเนาะ เขาเนาะข้างๆเนี่ยเขาก็งอกเร็วค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ จะมองดูไกลๆยังจะมองเห็นว่า อากาศดีมากๆเลยค่ะลมชิวๆเลยค่ะ อ่า ที่เขา สูงเร็วใหญ่เลยนะเขาจะไม่เบียดกันเนาะเขาจะได้แตกโกได้ค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะลมชิวๆเลยค่ะ เขาเนาะข้างๆนี่เขาก็งอกเร็วค่ะ ต้นกำลังงามเนาะ จะมองดูไกลๆยังจะมองเห็นว่าสองข้อมือสองข้อมืออันนี้ก็เกือบข้อมือแล้วค่ะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ครึ่งฝ่ามือแล้วค่ะ อันนี้หกวันตั้งแต่ที่เราหว่านมานับนับมาเนาะตั้งแต่ อากาศดีมากๆเลยค่ะลมชิวๆเลยค่ะ ธรรมชาติลมเย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะน้องเพื่อนๆค่ะ นกอ่ะจะมากินข้าวที่เขาเพิ่งหว่านก็มี ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา แค่นี้ก่อนนะคะต้นกล้าเขาสูงได้ขนาดนี้เร็วหกวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะพรึบประมาณสัก ข้อมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แห้งหรือว่าน้ำไม่ท่วมเนาะค่ะ